ครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดตามสัจจวาจาครับ ให้ไว้กับปู่ว่ามีโชคมีลาภก็สิมาจุดประทัดให้ปู่ฟัง นี่เฮาก็ได้มาแล้วครับนี่
กล้องว่างามเลย เป่าได้ดิ ยังยังยังถ่ายวิดีโอถ่ายถ่ายตอนมันปุ๊บปับปุ๊บ
นี่กระดาษชื่อมันบ่นี่
ปับปุ๊บปับปับ เออเราถ่าย
ครับ
อ่าเริ่มแล้วเด้อบันเด้อ
เอาบัดที่นี่เอา
จุดจุดจุด
ตายตาย
ไปครับ
วิ่งออกมาเลยพ่อ
ไป
หูอื้อ ไหนล่ะได้แดงเอากันกันนะ
สาธุบาท